Withi Kaset พามาดูล้อสูงยางตันนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดครับ ล้อขนาด1.60 เมตรล้อหน้า1.60 เมตรล้อหลัง2.10 เมตรนะครับ เหมาะสำหรับรถ 47 L47 L50 นะครับ หน้ายางล้อหน้า 10 เซนนะครับล้อหลัง 12 เซนนะครับ ตัวแป๊บของล้อหลังนะครับ แป๊บของล้อหลังประมาณ 5 เซนเลยครับและ 50 มิลนะครับ ล้อหน้าอยู่ประมาณ43 มิลล้อหลัง 50 มิลนะครับ กระทะล้อหน้าล้อหลังนะครับ อยู่ที่ 1 เซนนะครับ แล้วก็ข้อต่อนะครับ ข้อต่ออย่างหนาครับ นี่ครับดูเหล็กที่ติดกับตัวเพลารถนะครับ 2 เซน ฝั่งนี้เซนครึ่งนะครับ มีดามให้นะครับ เชื่อมสวยๆเลยครับ ดามให้ ถ้าไม่ดามมีสิทธิ์ขาดนะครับสำหรับคนที่เขาเคยใช้ล้อสูงแล้วนี่อาจจะมีประสบการณ์ขาด ถ้าไม่ดามนะครับ ส่วนกันเลี้ยวผมมันเป็นเราจะต้องถอดน็อตที่อยู่กับตัวรถไถนะครับ ออกแล้วก็ใส่ตัวกันเลี้ยวเสริมขึ้นไป ผมเจียแต่งให้เลยครับ สาเหตุที่ต้องเจียแต่งเพราะว่ามันเป็นเหล็ก 3 ชิ้นกับ 1 2 3 ชิ้นมาประกอบกันมันก็เลยจะต้องเจียแต่งนิดนึงก่อนที่จะใส่นะครับ เจียให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้น็อตไปด้วยเป็นน็อตยาวนะครับ มีแหวนสปริงด้วยนะครับ จะได้ขันเข้าลึกๆนะครับน็อต M16 นะครับ แล้วก็น็อตกันคายนะครับ ใครสนใจล้อสูง ยางตันยางลมอื่นๆก็ติดต่อวิถีเกษตรได้ครับ อยู่ตำบลนิคมอำเภอพิมายโคราชครับ อยู่ละแวกเดียวกับโรงงานน้ำตาลพิมายครับ